สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ Ford RMA พระราม 5 นะครับ และด้านข้างของผมนี่นะครับ ก็คือ Ford NextGenranger XLT 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แพ็กเกจ A และไอ้แพ็กเกจ A เนี่ยมันคืออะไรได้อะไรบ้างแพ็กเกจ A นะครับ สิ่งที่จะได้คือมีการอัปเกรดระบบ 5 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเซ็นเซอร์มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อย่างที่ 2 ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทาง หรือที่เราเรียกว่า lane keeping นะครับ ระบบที่3เนี่ยก็จะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินนะครับ ระบบที่ 4 จะเป็นระบบไฟหน้าเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติที่เรียกกันว่า auto high beam มีมาให้นะครับ ระบบที่ 5 จะเป็นระบบเกี่ยวกับการถอยครับ ก็คือจะตรวจจับการเคลื่อนไหวด้านหลังรถให้ด้วย นี่คือแพ็กเกจ A เพิ่มขึ้นมา 30,000 บาทสนนราคาอยู่ที่ 964,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ได้ระบบเยอะขนาดนี้ยังไม่พอออกรถกับ Ford RMA ชุดแต่งที่เห็นอยู่เนี่ย เราแถมให้สกู๊ปหน้ากระจังหน้าดีไซน์ Raptor FORD ตัวใหญ่ๆ ดู tough มากนะครับ ไฟตัดหมอก LED ไฟเลี้ยว และไฟฉุกเฉินในตัว ไฟทับทิม ที่คิ้วล้อด้านข้างนี่ก็แถมให้ คิ้วล้อหนาๆเลย 6 นิ้วแถมให้นะครับ พร้อมล้อแม็ก แล้วก็ยาง all terrain หล่อๆให้ด้วยที่เราที่เดียว Ford RMA เท่านั้นครับผม